เรียนท่านคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงาน เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่า สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน OBEC Award ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก กระผม นาย Attapon Ponlawat ศึกษานิเทศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาตรังกระบี่ วันนี้จะมานำเสนอผลการปฏิบัติงาน เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่า สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รายการศึกษานิเทศยอดเยี่ยม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา ด้านบริหารจัดการ ข้อมูลคุณสมบัติเบื้องต้น ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งศึกษานิเทศ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาตรังกระบี่ รวมระยะเวลาในการปฏิบัติหน้าที่ นับถึงวันที่ยื่นขอรับการประเมินเป็นเวลา สี่ ปี ห้า เดือน ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาข้าพเจ้า ไม่เคยมีประวัติถูกลงโทษทางวินัย อีกทั้งยังเป็นผู้ที่มีความประพฤติในการครองตน ครองคน ครองงาน เป็นแบบอย่างที่ดีและยอมรับของบุคคลในวิชาชีพและสังคม เช่น การพึ่งตนเอง ขยันหมั่นเพียรในงานหน้าที่ความรับผิดชอบ รักษาระเบียบวินัย และเคารพกฎหมาย มีความสามัคคีและร่วมกิจกรรมของหมู่คณะ รักศรัทธาในวิชาชีพและองค์กร นำไปสู่การปฏิบัติงานอย่างมีความสุข คุณลักษณะเฉพาะตัวของข้าพเจ้า จะเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นในการทำงาน มีจิตสาธารณะ และดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ส่งผลให้การทำงานเป็นไปด้วยความมั่นคง และก่อให้เกิดความร่วมมือกับเพื่อนร่วมงานและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ข้าพเจ้าปฏิบัติงานด้วยความทุ่มเท และมีความแม่นยำ ทั้งในด้านปริมาณและคุณภาพ สะท้อนถึงความสำเร็จในการนิเทศและให้คำปรึกษา ส่งผลให้การพัฒนาครูและบุคลากรในเขตพื้นที่เป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้ ด้วยการวางแผนการติดตาม ตรวจสอบ และประเมินผลอย่างมีระบบ ข้าพเจ้าได้บันทึกผลการนิเทศ สรุปผล และนำข้อมูลไปใช้ในการวางแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาในเขตพื้นที่การศึกษา นอกจากการนิเทศแล้ว ข้าพเจ้ายังได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบงานอื่น ๆ ที่สำคัญ เช่น งานส่งเสริมและพัฒนาสื่อ นวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา การส่งเสริมและพัฒนากระบวนการเรียนรู้กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมและกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ และการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและศาสตร์พระราชาสู่สถานศึกษา ด้วยความคิดสร้างสรรค์ ข้าพเจ้าได้ริเริ่มโครงการพัฒนาสื่อการเรียนรู้แบบ Interactive เพื่อส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ในโรงเรียน ในการปฏิบัติงานทั้งหมดนี้ ต้องอาศัยการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ ผ่านการสร้างความร่วมมือเพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษาในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการพัฒนาสถานศึกษาพอเพียงสู่การเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ซึ่งผลงานเด่นด้านการบริหารจัดการของข้าพเจ้า การดำเนินงานพัฒนาสถานศึกษานี้ ข้าพเจ้าได้บริหารจัดการอย่างเป็นระบบ โดยคำนึงถึงประโยชน์ทางราชการเป็นที่ตั้ง เริ่มตั้งแต่การวางแผน การดำเนินงาน การติดตามประเมินผล และการปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่องในการบริหารจัดการการนิเทศแบบมีส่วนร่วม ข้าพเจ้ามีกระบวนการดำเนินงานที่สำคัญ ห้า ขั้นตอน ประกอบด้วย หนึ่ง การวางแผนร่วมกัน ผ่านประชุมระดมความคิด วิเคราะห์สภาพปัจจุบัน กำหนดเป้าหมายร่วมกัน สอง การดำเนินงานตามแผนที่วางไว้ โดยการอบรมสร้างความเข้าใจ ออกแบบกิจกรรมนิเทศติดตาม สาม การนิเทศติดตาม สังเกตการจัดการเรียนรู้ในชั้นเรียน สี่ สะท้อนคิด ผ่านประชุมวิเคราะห์ผล แลกเปลี่ยนประสบการณ์ หาแนวทางพัฒนา และ ห้า ปรับปรุง และแก้ไข นอกจากนี้ ข้าพเจ้ายังใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินงาน เช่น Google Workspace for Education สำหรับจัดเก็บและแบ่งปันข้อมูล Line Zoom และ Google Meeting สำหรับการสื่อสารและนิเทศทางไกล นำไปสู่ผลลัพธ์ความสำเร็จของการดำเนินงาน โดยในปีงบประมาณที่ผ่านมา มีสถานศึกษาพอเพียงยื่นขอรับการประเมินเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา เพิ่มขึ้นจำนวน แปด โรงเรียน คิดเป็นร้อยละ สามสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ และมี หนึ่ง โรงเรียนที่ก้าวสู่การเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา การดำเนินงานยังก่อให้เกิดประโยชน์ครอบคลุมทุกภาคส่วน ได้แก่ นักเรียนได้รับการพัฒนาทักษะชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ครูมีความรู้และทักษะในการจัดการเรียนการสอนที่บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผู้บริหารสถานศึกษามีความสามารถในการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามีศูนย์การเรียนรู้ที่มีคุณภาพ และชุมชนได้ใช้ประโยชน์จากแหล่งเรียนรู้ดังกล่าว ผลงานการนิเทศแบบมีส่วนร่วมนี้ ไม่เพียงแต่ช่วยพัฒนาสถานศึกษาพอเพียงสู่การเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษาเท่านั้น แต่ยังสร้างการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกให้กับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ซึ่งจะเป็นรากฐานสำคัญในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ข้าพเจ้าหวังเป็นอย่างยิ่งว่าแนวทางนี้ จะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษา และการพัฒนาประเทศต่อไปในอนาคต